สวัสดีครับกำนันหย่ำปูกับหลานหน่อยครับผม มื้อนี้เนาะ คิดอยากกินต้มอึ่งเนาะเพราะว่าฝนตกเนาะฝนตกเมื่อคืนนี้ตกแรงมากก็เลยได้เข้าไปตลาดนะครับได้ไปซื้ออึ่งมานะครับ ได้9 ขีดนะครับเอาอึ่งยังกะซังนะครับเขาบ่ได้เลือก คือเป็นอึ่งคิดว่าอึ่งเขาเจ้าไต่มาเพราะว่ามันขักกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาต้มอึ่งสู้กินนะครับผม เนี่ย ฟดเบะๆเลยครับเปื่อยเรียบร้อยนะครับสำหรับอันต้มอึ่งของเฮานะครับ นี่คือต้มอึ่งในซื้อมาในราคา130 บาทนะครับเปื่อยเลยนะครับเห็นไหม นี่เปื่อยแล้วนี่เปื่อยแล้ว อ้าว ซิมนัวเป็นที่เรียบร้อยมากินน้ำกันครับวันนี้ต้มอึ่งต้มอึ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับนั้นยำปูกับหลานหน่อยครับผม
พ่อน้องใบเตยครับ
มาเมนูต้มอึ่งนะครับหลังจากที่ไปซื้อแล้วก็มาทำเรียบร้อยนะครับ ต้มอึ่งต้มอึ่งนะครับ มันใหญ่นอกอึ่งซุมื้อนี่นะครับอึ่งตัวน้อยๆแต่ว่าก็จะมา ลุยกันเลยนะครับ ห่อน ห่อนห่อน ผมจะเอาตัวน้อยๆนี่ก่อน นึงเด้ตัวนี้เอาตัวนี้ละมันอยู่เทิงหมู่นี่ นะครับอันนี้เป็นอึ่งเผาเด้นี่ ตัวนี้เป็นอึ่งเผา อึ่งออกครั้งแรกนะครับเป็นอึ่งออกเพราะว่า เบื้องแล้วอัน มันจะผสมผสานกันหลายหลายอึ่งเนาะหลายพันธุ์ก็เลยมั่นใจว่าตัวเนี้ยเป็นอึ่งใต้จริงๆเนาะ วาดไข่
ตัวละคำ
วาย สู่ความร้อนมาได้ แพ้ความร้อนครับผมมือบัง
ถ้าเทียน ปิดแก๊สไว้ก็ย้านมันสดบ่ได้สดร้อนๆนะ โอ้ตัวน้อยก็ไข่ตัวนี้ เดี๋ยวไปเอากันมา
เบิ่งไข่ครับเบิ่งไข่อึ่ง <laughs> ที่เป็นหยังอึ่งนี่ครับนี่ทั้งท้องมันผมกินไข่ไปแล้ว2 คำ มันจังค่อยว่า มันเหมาะที่จะ กิน ในครั้งแรกที่ฝนตกเพราะว่าเขายังไม่ได้กินอาหารเขาจะออกมา นี่ครับ เขาจะ นี่คือใส่คือใส่ของเขาเนี่ยมันยังไม่มี บ่ทันได้มีขี้ของมันเนาะครับ
ก็นี้แม่ง
นี่กระเพาะก็ยังแมงยังบ่ทันได้กิน นะครับ มันจะกินแซ่บแต่กินอึ่งนะครับข้อเสียของอึ่งก็คือ กินแล้วจะเจ็บคิง <laughs> ครับ อ่ะตัวนี้จำเจียว
อืม
ไม่ต้องใบดอก
ตัวละคำ
ปาดเหรอ
สมอยากเนี่ย สมอยากเลย บ่มีไข่ก็บ่เป็นหยังครับใส่เลย
อันนี้ไว้แต่ใส่อัน ใส่วะ ตัวนี้น้อยก็แซ่บเด้ มันตัวใหญ่ๆ นี่กะเพราครับตัวนี้เผา ปลาตัวนี้ท้องไข่อ่องลองอันนี้ก็ อันนี้ยางครับนี่อันนี้อึ่งยาง อึ่งยางจะพลอยดีนะครับอึ่งยางนี่จะ โอ้ร้อน โอ้ แผ่ความหันนะ ตัวนี้อึ่งยางนี่จะพลอยกว่าอึ่งเผานะครับ เปื่อยเร็วกว่าอึ่งเผา เพราะเอาเพื่อนว่าความแซ่บอึ่งเผากับอึ่งยางเนี่ยอึ่งยางจะแซ่บกว่า ที่ไปตลาดป้าเมื่อนั้นมีแต่ตัวทอปมือนี่ครับ นี่ตัวน้อยๆ
ต้องเอาออกครับ
โอ้เพิ่นนี่มีกระเพาะหลายกระเพาะใหญ่ แล้วบียังเสร็จครับบีออกบีใส่เอาหยังเขาเจ้าออกก่อน ถ้าออกแล้วก็เขาก็กลับเลย นี่ครับนี่ใส่มัน
โอ้สมอยากเลย
ลองได้
ครับ
ฝีมือแบบไหน ฝีมือการต้ม
เปิดเลย
ซดน้ำ
เพราะว่า เขาอยากตั้งแต่เขาไปตลาดปลาพุ่นเนาะตั้งแต่
แม่นไปตลาดป้าก็
จุดประสงค์เหรอ
เป้าหมายก็คือว่าจะไปหาซื้ออึ่งมาต้ม เพราะว่าช่วงนั้นเมื่อนั้นมันก็
ฝนไหมกัน
ฝนตกคือกัน แต่ว่ามีแต่ตัวท้อหน่อยๆก็เลยบ่ซื้อ แต่ว่าโลเราแห้ง ผมไปถามมึง อยู่หั่นเนาะ ก็คือเจ้าหนึ่งก็ ถ้าเป็นหนึ่งอย่างก็โลละ
25
200 220หรือ230นี่นะครับแล้วก็ส่วนอึ่งเผามันจะ240 บาท แต่ว่าเจ้านี่
รวม
150 บาทว่าซั่นแล้วว่า150 บาทได้9 ขีดลบออก15 บาท15 บาทเป็น235 235ลดอีก5 บาทเหลือ230เบิดนี่ครับผมซื้อมา230จะได้2ถ้วยวันนี้ ได้9 ขีดนะครับผม สาวน้อยใบเตย กิน เรียบร้อยนะครับกินกับเมนูไข่ของแกนล่ะ สาวน้อยเมนูไข่กินเรียบร้อย เพราะว่า พ่อปู่จะไปวัดมาเนาะไปวัดกลับมาคืออยากได้อึ่ง คือจากอึ่งก็เลยเกิดพ่อเดียวนั่นล่ะ นะครับ ผมคิดไปฟังเสียงอึ่งอยู่วัดนั่นล่ะ ขันแม่นบ่อยู่วัดนี่สิลงจับเอาอยู่วะ ก็เลยว่า ตลาดเขากันนาที่มีคือกันนะอึ่งห้องว่าซั่นผมก็เลยว่า ไปเบิ่งกันนะเบิ่งอึ่ง อยู่ตลาดกัน ได้อีหลีครับบ่ผิดหวังงวดเนี่ย
แล้วคนแถวบ้านน่ะเพิ่นไปไต่ ไต่ก็ขายอยู่ตลาดเนาะ
อันนี้
อยู่แถวบ้านเรานะ
อึ่งบ้านเชียงพังครับ
บ้านเชียงพัง
บ้านเชียงพังก็ออกจากนี่ไปบ่กี่กิโล
อืม
ไปก็ได้ซื้อหมักตาลมานำหมักตาลเอามาโชว์กันนะ
นึกแต่ว่า ถ้าจะกินเรียกหนูหน่อยนะว่าซั่น
หมักตาล เป็นหมักตาลอ่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 6หน่วย6 6 6ตา6ในเนี่ย
30 บาท
30 บาทก็คือ ในละ5 บาทแล้วครับ ทุกอย่างเป็นราคาเบิดทุกอย่างขึ้นราคาเบิด
อืม
ตัวถ้าว่าที่จริงกับตัวน้อยๆมันเนี่ย
แซ่บเบียร์ไว้มันคันได้กินเนี่ย
แซ่บกว่า ก็เอาตั้งแต่กระเพาะออกนะครับ กระเพาะกับใส่อันใส่ล่างมัน ออกสองอย่างแค่เนี้ย มันก็พร้อมที่จะลุยเลยนะครับ
กรอบพอดีครับกระดูก
ตั้งแต่ก่อนผมว่าได้ไปไต่กายไต่อึง ฝนตกมาผมเอาจับเอาแถวนี้ล่ะอยู่หลังบ้านนี่ล่ะ มันเป็นป่าแล้วก็มีสระน้ำ โอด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 ผมไปงมข้าวเดียวเทละ10 นาทีก็พอแล้วจับเอาแต่พอกิน พอต้มกินทีนึงผมก็เศร้า ผมนั่นก็ปล่อยมันห้องอยู่หั่นล่ะ ปล่อยมันไข่ ปล่อยให้มันออกแม่แพร่ลูก
แต่ขนาดสมัยนี้เอากบมาเลี้ยงนี่กบธรรมชาติมาหาหมู่มันนี่ก็สี่ตัวได้บ่สามสี่ตัว
สี่ตัวแล้ว สี่ตัวแล้วกบที่บ่แม่นกบเลี้ยงที่มันมาหากบเลี้ยงนะครับ มันมาเอง โอ้นี่เขียดบักแอ เขียดบักแอครับบักแอบักขาค่ำเห็นบ่ วันขาค่ำดอกแต่เอิ้นบักแออิหยังวะเนี่ย ปาดโทไข่เต็มท้องคือกันเด้อน้อยๆน้อยๆก็ย่อเพิ่นบ่มี เพิ่นบ่มีจิตมีใจเด้อมีใจอยู่เด้อน้อยๆก็ได้พี่น้องไข่เต็มท้องคือกัน
กระเพาะมันน้อยๆยังบ่ทันได้กินเลย
อันนี้เป็นอึ่งไต่แท้นะครับ ถ้าเป็นอึ่งเลี้ยงเนี่ยเขาจะให้อาหารตลอด มันคิดอยากยามใดมันก็ขึ้นมากิน
นี่บ่มีหยังเลย
มะขาม ส้มเป็นไง
พอดี
ชิมแล้วว่ามันความสมความกลมกล่อมของมันน่ะรสชาติของมันเนื้อในเนื้อหาสาระของมันน่ะ นี่ละการส้มนี่มันสิส้มหลายอย่างนะครับพี่น้อง ส้มใบขามอ่อมขอนออมขามอ่อน ถ้าแกงอิหยังแกงกบแกงหยังสิใส่ผักติ้วก็ได้นะครับ ต้มส้มกบจังสิใส่ผักติ้วก็แซ่บนะครับใส่ผักติ้วส้มผักติ้ว แกงเห็ด ใส่ส้มใบส้มเสียวใบออบแอบละใบส้มเสียว ใส่ใบส้มป่อย ใส่ใบส้มม่วงนะครับแกงเห็ดเนี่ยเข้ากัน ใบส้มม่วง เอาตักมากินเลย กินครั้งต่อไปบ่แซ่บคือครั้งแรกนี่เด้
เฮ็ดจั่งใดเหลือเครื่องหม้อ
130 บาทนี่บ่ได้ทำเนื้อเครื่องโลเด้ เนื้อเครื่องโลนี่160 บาท โอ้ยเบิ่งกระเพาะเพิ่นได้ไหมพี่น้องเบิ่งแปะๆนี่เห็นบ่กระเพาะ เขายังบ่ได้กินอาหารเลย เพราะว่าหน้าแล้ง เขาจะ
<laughs> เย็นทำอึ่งธรรมชาติธรรมชาติแท้เนาะ
จำศีล อันนี้ธรรมชาติแท้
อันนี้อึ่งไต่ของแท้เลยครับ
เป็นเมนูที่วิเศษอีกเมนูหนึ่ง น้ำเขียวหยองๆมึงพี่น้อง น้ำใบขามอ่อน ใบขามอ่อนเนี่ย เพิ่นได้ปลูก ข้างกำแพงของ ปลูกไว้ฟุตบาทของถนนรอบ
น้องประจักษ์
ทุ่ง ศรีเมือง
เออ <laughs>
ทั้งเทศบาลเพิ่นเกิดมาตัดมาหยังนะครับมาทำความสะอาดมาตัด กำลังปงงามพอดี ขับไปเรื่อยๆขับรถเบิ่ง หาเบิ่งต้นที่มันต่ำล่ะพอสิ ปีนเอาได้ก็ได้อีหลีนะครับ คักเลยพอดีเลย ต้นน้อยๆ บ่ต้องหยังออกหรอก อยากให้พี่น้องมากินน้ำเด้ครับ อยากชวนพี่น้องมากินน้ำ
แม่นบ่อั่น ไข่บ่เต็มท้องคืออั่นผู้เพิ่นนั่นหาได้นะโอ้แต่ก็สมอยากนะแซ่บ
มันก็มีตัวผู้ตัวเมีย ตัวน้อยๆมันจะเป็นตัวผู้ เป็นตัวผู้นี่มันจะบ่มีไข่ ตัวน้อยๆ เบิ่งแล้วบ่มีหยังก็ใส่รถครับ ครับ น้ำเจียวยุ่งๆเลย ใส่กับแจ่วมะพริกผงบัดเนี่ย จัง <laughs> ได้กินของแซ่บ ได้กินของมัก คิดอยากอิหยังกินอันนั้นนะครับ ก็หามากินเนาะ นี่คิดอยากต้มอึ่ง ก็ไปหาซื้ออึ่งมาต้ม <laughs> ลุยเองนะครับ ถ้าผมบ่มีงาน ถ้าเฮ็ดถ้าหูบ่ดีนะครับ ถ้าหูบ่ดีถ้าตาบ่ดี ถ้าเฮ็ดงานในสตูดิโอเกี่ยวกับงานเพลงนี่บ่ได้แล้ว ผมก็คงสิหันชีวิตของผมไปเป็นคนขายอาหารให้คนกินนี่ล่ะผมก็มักอยู่เด้ ขายร้านเฮ็ดร้านขายก้อยนี่ล่ะ ลาบก้อยต้มนี่ล่ะไป ยืนพื้นไว้ก็ลาบก้อยต้มโลดพ่อใหญ่กำนันแย้มโลด <laughs> ลาบกำนันแย้มโลดอุดรธานีอุ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย บ่ได้ขายก็สิเกือบเบิดคือเก่าล่ะวะ <laughs> บ่ได้ขายก็กินเอง ครับบ่ต้องเอา บ่ต้องคั่ว นำโลด สัตว์พวกนี้นะครับ เขาจะเป็นอาหารเฮาเขาเกิดมา เพื่อคนเนี่ยจะกินเอาเก็บพวกนี้มาเป็นอาหาร นะครับ มาเป็นอาหาร เพราะว่า เฮาทุกคนเกิดมาก็ต้องกินอาหารคือกัน
จักผู้ใดพากินเนาะแบบนี้ก็ได้เนาะ
ก็จังว่า ถ้ามาต้มอึ่งเนี่ยมันมาแต่ใดแต่ไรนะครับผมเกิดขึ้นมากับต้มอึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเขาเจ้ากับ พ่อแม่เฮาพากินมาตั้งแต่หน่อยนะครับตั้งแต่ เป็นทอดๆกันมาเนาะ
จังว่าล่ะผู้ใดเป็นผู้พากินซั้นเดะคือสิ <laughs> คิดได้จั่งใดแหม
ต้มกบต้มอึ่ง ก็ยังหน่อไม้อย่างเดียวหน่อไม้หน่อกอไผ่จังใดค่อยไปว่าเอาหน่อนอนมากิน เอามาเฮ็ดเป็นอาหาร เป็นต้มหน่อไม้ซุปหน่อไม้จังซี้
ของกินแนวหมู่นี้มันแล้วแต่คนมักนะครับผม
แล้วก็มักไผมักมันผู้บ่กินก็มีนะครับ คนที่เอาเข้าปากไม่ได้จริงๆก็มีนะครับผมต้องขออภัยในส่วนนั้นเนาะ สำหรับผู้ที่มักก็อยากให้มากินนำกันนะครับ แต่ว่าสำหรับปีนี้ก็คงจะจบแค่นี้ล่ะผมบ่กินอีกแล้วต้มอึ่งนะครับ
แม่น ก็ปีละเทื่อพอ
กินปีละ1ครั้ง
แล้วแต่ถูกปีตัวน้อยตัวใหญ่
ก็ยังทุเรียนคือกันนะครับกินปีละครั้งก็ได้กินแล้วก็
พอแล้ว
ปีละครั้ง ปีกายก็กินครั้งนึง คือกินครั้งหนึ่งกินบ่ได้ว่ากินอิ่มคือมันอิ่มในหัวใจนั่นล่ะบ่แม่นว่ากินอิ่มจน คานออกบ่เป็นนะครับ คนละความหมาย
กินคือแบบ
กินคือมันถึงเวลาถึงฤดูเฮาได้กิน ปีละเทื่อ สุดยอดนะครับ แนวที่คนกินบ่เบื่อจักเทื่อนี่ครับ
<laughs>
เนี่ย มันขาวๆอยู่กล่องนี่ครับ บ่มีผู้ใดว่าเข้ามาเบื่อ เนี่ยเบื่อข้าว ถ้าผู้ใดเบื่อข้าวเบื่อน้ำก็ เตรียมโทรหาญาตินะครับ เบื่อข้าวเบื่อน้ำกินข้าวกินน้ำบ่ได้ก็คือ ไปทางเพิ่นแล้ว <laughs> กินย่ำปากกว้างหูคอเลิกเนาะ ปากกว้างคือสามารถอ้ากินเองได้หูคอเลิกก็คือหูคอสั้นปากกว้างหูคอสั้น ย่ำหู ลุกกินได้เนาะครับย่ำเฮาลุก เฮานั่งกินได้จังซี่ก็ให้กินโลดแนวใดคิดอยากคิดหยังถือว่าเป็นการให้กำไรชีวิตของตัวเองเนาะ ถ้า ไปนอนอยู่อัน ล้มหมอนนอนเสื่อล่ะครับได้หยอดน้ำข้าวต้มหรือว่าอยากกินหยังบ่น้อ แม่นสิมีลาบช้างมาให้มันก็บ่แซ่บดีครับ มันจั่งใดก็ซ่างโอ้ย จากเดี๋ยวตวนเราอยากให้เรากินนั่นกินนี่เด้แนวใดก็หามาให้กินหาไม่กิน ครับ ผมเบิ่งมันหลายหลายแล้วนะครับ หลายชีวิตแล้วที่ป่วยแบบนี้ กินบ่ได้จักคน แล้วก็การที่เจ็บการป่วยเนาะ บ่ได้เลือกว่าผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มนะครับมีสิทธิ์ได้ทั้งหมด ก็บ่แม่นตั้งแต่ว่าเฒ่าแล้ว สิป่วยหลายกว่าคนหนุ่มคนหนุ่มอาจจะไปก่อนผู้เฒ่าก็มีนะครับ เพราะฉะนั้น ภายในมื้อนี้อะเว้าทุกคลิปก็จะพอเบื่อกันนะครับเว้าคำนี้เนาะ เว้าทุกคลิปอีหลีเกือบทุกคลิป ดีใจที่มื้อนี้เฮายังมีลมหายใจอยู่ ดีใจที่เฮายังมีชีวิต ในเมื่อเฮา มีชีวิตในมื้อนี้แล้วก็ ทำให้ชีวิตของวันนี้ดีที่สุดแล้วก็ทำให้มันเกิดคุณค่าได้ดีที่สุด นะครับเอาใบเตยใบเตย
ใบเตย
นะเพิ่นว่าถามว่าเออถ้าใบเตยใบเตยน้อมันเนาะ ใบเตยจะรอกิน
ใบเตยทากินนี่เพราะว่าเพิ่นกินเขาแล้ว
ใบเตยรอกินหมักตาลนะครับเอาใบเตยสวัสดี
สวัสดีค่ะ หนูใบเตยคนด่านค่ะ
ครับเอ้า ยาวแล้วก็ยาวขอซ้ำท้ายพี่น้องเนาะครับเนาะ
โว้นน่ะ
ขอปิดท้ายด้วยหมากตาลอ่อนนะครับหมากตาลอ่อนหมากตาลอ่อนเนี่ย กำลังปอกนะครับ
เพิ่นว่าเพิ่นถ่ายกินนี่ล่ะใบเตยก็ได้
เอาจานน้อยมา วันนี้มีแล้วมีแล้ว ปาดพางปาดเป็นชิ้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 นให้ลูกน้ำ แต่ว่าอยู่ในนั้นมันมีในน้ำกระสร้างมันถอดเล็กน้อยมันกินบ่เป็น
มันมีน้ำอยู่เหรอหนูเคยเห็นใน
ลองกัดดิจับแล้วกัดเลยให้น้ำแตกเข้าในปากเลยนะ
นี่
น้ำแตกเข้าในปากเลย
กัดเลย
ปึ๊บ ดูดน้ำกิน
มีน้ำปะ
เจอน้ำยัง หวานไหม
ข้างในมันหวานไหม
ซาซา
ซ่าซ่า
ซ่าซ่านั่นแหละคือน้ำตาล เป็นไง
แซ่บปะ
เหมือนเป๊ปซี่เลย
เหมือนเป๊ปซี่
ของพ่อบ่ต้องปอกหล่อน
เป็นหยังก็เขาเอิ้นเนี่ย
ตัวเปลือกมันนี่แหละก็คือมันโตแก่ยึง ถ้ากินหลายๆนี่ยึงนะครับยึงมันตาลนี่ยึง มันเพราะว่ามันจะอืด แต่ว่ากินตัวเปลือกมันนี่แหละ
แก่เป็นแก่กัน
ตัวที่แก่มันก็คือตัวนี้นะครับเปลือกมันนี่แหละคือผู้ใดที่
โอ้ยแก่
กินทั้งเปลือกมันเนี่ย มันจะบ่อืดท้อง
อ่อนไหมนิ่มไหม
ครับอัพนะครับ
อ่อนๆอันนี้แข็ง
พอดีพอดี ทำลูกจากนะครับ เท่ากันกับลูกจาก เยี่ยมไหมถูกใจไหม
สมอยากบ่ไปเตะ มันอยากกินมานานแล้วสันเนี่ย
เพิ่งจะได้ชิม
มาถ่ายรูปก่อน สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ